จูน เพ็ญชุลีอัปเดตเรื่องคดีลุยฟ้องมือที่สามพร้อมตอบคำถามสรุปหย่าไม่หย่าสามีหนุ่มกะลา งานนี้แฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้อย่างมากมายหลังจากที่จูน เพ็ญชุลีภรรยาของนักร้องดังอย่างหนุ่มกะลาที่ได้ทำการตัดสินใจ ดำเนินการฟ้องร้องสาวบุคคลที่สามเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาททั้งนี้เรื่องราวยังไม่มีความคืบหน้า เนื่องจากทางบุคคลที่สามไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ยจนต้องมีการยกเลิกนัดออกไป ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมทางด้านทนายชายพัฒน์ทนายของจูน เพ็ญชุลีได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าว่า คดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้เพราะคู่กรณีไม่มาโจทก์อ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนสิบ ล้านบาททว่าจำเลยให้การต่อสู้ว่าเป็นแค่แฟนเพลงโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน เมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยานกันในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป จูน เพ็ญชุลีลุยฟ้องมือที่สามพร้อมตอบคำถามหย่าสามีหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาด้านจูน เพ็ญชุลี ได้อัปเดตความคืบหน้าเรื่องคดีเอาไว้ว่าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม แม่ขึ้นเบิกความเรียบร้อยแล้ว ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานหมดแล้ว สบายใจแล้ว ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนกล่าวคำสาบานต่อหน้าบัลลังก์ทำเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้ว ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ดุลยพินิจของศาลท่านขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจกำลังสนับสนุนที่ส่งมานะคะ ใจฟูจริงๆค่ะ ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนทางจูนยังคงลุยฟ้องบุคคลที่สามพร้อมให้คำตอบหย่าไม่หย่าสามีเอาไว้ว่า ในส่วนคดีก็สืบพยานเรียบร้อยแล้ว รอฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนเรื่องครอบครัวก็ยังไม่ได้หย่านะคะสามีก็มาหาลูกตามปกติและยังคงดูแลเรื่องต่างๆ ในครอบครัวเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับกำลังใจที่ส่งมานะคะ